สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Next Level Life วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการสร้างรายได้เสริมนะครับ ที่ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น และมีความสุขกันมากขึ้น หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้ออกแบบการเงิน และกำจัดหนี้ที่ไม่จำเป็นออกไปได้แล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างแหล่งทรัพยากรใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น นั่นคือรายได้เสริมนะครับ ซึ่งก็คือการสร้างรายได้เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากงานหลักของเรานั่นเอง วันนี้เราจะเข้าสู่โลกแห่งการค้าขายและการเงินเฉพาะทาง ผ่านการ์ตูนเรื่องดังที่ว่าด้วยการเดินทางของพ่อค้า และเทพหมาป่าผู้ฉลาดเป็นกรด เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์การตั้งราคา การเจรจา และการบริหารความเสี่ยงแบบพ่อค้าเร่ ให้ใช้ได้จริงกับงานเสริมยุคดิจิทัลของเรา ถ้าคุณคือฟรีแลนซ์หรือนักสร้างสรรค์ที่กำลังสงสัยว่า งานของฉันควรตั้งราคาเท่าไหร่ และจะทำยังไง ไม่ให้ถูกเอาเปรียบในการเจรจา
Go forth and seek your destiny.
ตอนนี้มี คำตอบให้คุณแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเ
I will not fail.
ข้าสู่ตลาดมืดของการเงิน สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Next Level Life รายการที่จะพาคุณออกแบบชีวิตและการเงินให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ด้วยหลักคิดจากการออกแบบและบทเรียนจากโลกการ์ตูน หลังจากที่เราจัดระเบียบเงิน จัดพอร์ต และกำจัดความรุงรังที่ไม่จำเป็นในชีวิตไปแล้วในตอนที่ผ่านมา หวังว่าทุกคนจะเริ่มมีชีวิตที่ถูกใจขึ้นบ้างนะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างแหล่งทรัพยากรใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น นั่นคือรายได้เสริมครับ เราไม่ได้แค่อยากหาเงินเพิ่ม แต่เราอยากออกแบบรายได้เสริมให้มั่นคงและยั่งยืน เหมือนกับสร้างฐานทัพที่แข็งแกร่งให้กับตัวเอง วันนี้เราจะใช้หลักคิดจากการ์ตูนเรื่อง สาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศมาเป็นพิมพ์เขียว เราจะเดินทางไปกับคลาฟลอเรนซ์พ่อค้าเร่ผู้มีความมุ่งมั่น อยากมีร้านเป็นของตัวเอง และโฮโรเทพหมาป่าผู้ฉลาดล้ำด้านเศรษฐศาสตร์ ลองนึกภาพตามนะครับ พ่อค้าเร่ก็คือต้นแบบของฟรีแลนซ์หรือผู้ประกอบการรายย่อยในยุคปัจจุบันนั่นเอง
Cooking and Tangsekthe.
เขาต้องพึ่งพาตนเอง ต้องเดินทาง ต้องมองหาโอกาส ต้องจัดการสินค้าของตัวเอง และต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดไว้คนเดียว บทเรียนที่เราจะถอดรหัสออกมาวันนี้ จึงเป็นหลักการที่ใช้ได้จริงไม่ว่าคุณจะขายงานออกแบบ
Go forth and seek your destiny.
ดิจิทัล ขายบริการ ปรึกษา ห
I will not fail.
รือขายความรู้เฉพาะทางใด ๆ ก็ตาม ก่อนจะเริ่มออกเดินทาง สิ่งแรกที่เราต้องทำตามหลักการออกแบบความคิด คือการกำหนดคุณค่า ถามตัวเองให้ชัด คุณมีสินค้าหรือทักษะอะไรที่มีคุณค่าในตลาด สินค้าของลอเรนซ์คือเครื่องเทศและสินค้าจำเป็นที่ได้มาจากการเดินทาง แต่สินค้าของคุณคืออะไร คือความแม่นยำในการออกแบบ คือสไตล์การวาดรูปที่ไม่เหมือนใคร หรือคือความรู้เรื่องการ์ตูนที่คุณสามารถนำมาวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจได้ โฮโรเองก็มีสินค้าที่ทรงพลังที่สุดของเธอ นั่นคือสติปัญญาและความรู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ การกำหนดคุณค่านี้คือการสร้างจุดยืนที่ชัดเจนในตลาดรายได้เสริม ที่จะทำให้คุณไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างผลตอบแทน เมื่อเรากำหนดคุณค่าของสินค้าหรือทักษะของเราได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดในฐานะพ่อค้า คือการเปลี่ยนคุณค่าเหล่านั้นให้กลายเป็นเงิน นั่นคือการเรียนรู้กลยุทธ์การตั้งราคาและการเจรจา ในส่วนที่สอง เราจะมาดูว่าทำไมเราต้องประเมินความบริสุทธิ์ของเหรียญก่อนรับงาน และเราจะเจรจาอย่างไรไม่ให้ถูกเอาเปรียบ ติดตามต่อในส่วนที่สอง กลยุทธ์การตั้งราคาและการเจรจา ครับ เมื่อเราค้นพบแล้วว่าทักษะของเราเป็นสินค้าอะไรที่ ควรค่าแก่การแลก
Go forth and seek your destiny.
เปลี่ยน ต่อไปคือช่วงที่สำคัญที่สุด นั่นคือการกำหนดราคา และการเข้าสู่สนามรบของการเจรจา ซึ่งเป็นหัวใจของการอยู่รอดในโลกของพ่อค้าเร่ เราจะย้อนกลับไปดูฉากสำคัญในเรื่องสาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศ ที่เทพหมาป่าโฮโระแสดงความชาญฉลาดด้านเศรษฐศาสตร์ขั้นสุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โฮโระได้หยิบเหรียญเงินที่กำลังเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา แล้วแค่เขย่าหรือเคาะดู เธอก็สามารถบอกได้ทันทีว่า เหรียญนี้มีส่วนผสมของโลหะที่เปลี่ยนไป หรือก็คือ กษัตริย์กำลังลดความบริสุทธิ์ของเหรียญ นั่นหมายถึงมูลค่าที่แท้จริงของสกุลเงินนั้นกำลังถูกลดค่าลงอย่างเงียบๆ บทเรียนที่ทรงพลังที่สุดจากฉากนี้คือ พ่อค้าต้องรู้มูลค่าที่แท้จริงของสิ่งที่กำลังแลกเปลี่ยนอยู่เสมอ และมันเกี่ยวข้องกับรายได้เสริมของเรายังไงครับ นักสร้างสรรค์และฟรีแลนซ์หลายคนกำลังทำสิ่งที่เรียกว่า การลดค่าเหรียญตัวเองโดยไม่รู้ตัว คุณมีทักษะที่เป็นเงินบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณกลับยอมเรียกราคาต่ำกว่าความเป็นจริง เพียงเพราะอยากได้งานหรือกลัวการปฏิเสธ ภารกิจแรกของคุณคือ การประเมินความบริสุทธิ์ของงานตัวเอง จงอย่าเป็นเหมือนเหรียญที่ถูกลดค่า ทักษะการออกแบบของคุณ การตัดต่อวิดีโอของคุณ หรือการสร้างสรรค์ไอเดียเฉพาะทางของคุณ คือ เหรียญที่บริสุทธิ์ ในตลาดที่เต็มไปด้วยเหรียญปลอม ถ้าคุณรับงานที่ได้ค่าตอบแทนต่ำเกินไป นั่น เท่ากับคุณกำลัง
Go forth and seek your destiny.
ส่งสัญญาณให้ตลาดรับรู้ว่า
I will not fail.
เหรียญของฉันมีค่าไม่มากพอ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการตั้งราคางานชิ้นต่อไปของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มาดูในส่วนของการเจรจาครับ คราฟ ลอเรนซ์มีความใฝ่ฝันคือการมีร้านเป็นของตัวเอง เป้าหมายนี้ทำให้เขาไม่สามารถทำธุรกิจแบบฉาบฉวยได้ ลอเรนซ์เข้าใจดีว่าชื่อเสียงคือ ทุนที่หมุนเวียนได้ และเป็นทรัพย์สินที่มีค่ากว่ากำไรก้อนเดียว เขาจะเจรจาอย่างยุติธรรม แม้จะมีโอกาสโกงได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ เพราะชื่อเสียงที่เสียไป อาจทำให้เขาพลาดการค้าที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต สำหรับการสร้างรายได้เสริม นี่คือหลักการเจรจาที่เราควรนำมาใช้ครับ กล้าเรียกราคาที่ยุติธรรม การตั้งราคาสูงแต่สมเหตุสมผล คือการลงทุนในชื่อเสียงของตัวเอง ลูกค้าที่ยอมจ่ายแพง มักจะเป็นลูกค้าที่ดีที่สุด และเห็นคุณค่าในงานของคุณ ให้คุณค่าที่เหนือความคาดหมาย นี่คือยุทธวิธีของลอเรนซ์ในการสร้างความเชื่อมั่น ถ้าคุณส่งมอบงานที่เกินความคาดหวัง ลูกค้าจะกลายเป็นผู้ค้าที่ภักดีในระยะยาว ซึ่งหมายถึงงานที่มั่นคงและราคาที่เพิ่มขึ้นในภายหลัง ชื่อเสียงคือเครื่องมือ ต่อรอง
Okay, and time's like that.
เมื่อคุณมีชื่อเสียงที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องพูดมากในการเจรจา เพราะชื่อเสียงนั้นได้เจรจาแทนคุณแล้ว ลูกค้าจะยอมจ่ายตามราคาที่คุณเสนอ เพราะพวกเขามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเหรียญงานของคุณ อย่าลืมนะครับ การสร้างราย ได้เสริมไม่ใช่แค่
Go forth and seek your destiny.
หาเงิน แต่คือการออกแบบ
I will not fail.
วิธีการทำงาน เพื่อให้เราเป็นพ่อค้าผู้ทรงเกียรติ และมีโฮโรในชีวิตจริง คอยกระซิบแนะนำด้านเศรษฐศาสตร์ให้เราอยู่เสมอ ในส่วนถัดไปเราจะไปดูกันว่าลอเรนซ์จัดการกับความผันผวนของตลาด และความเสี่ยงทางการเมืองอย่างไร ซึ่งนั่นคือบทเรียนในการบริหารความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในงานและเวลาของเราครับ กลับมาสู่โลกของการค้าขายและการสร้างรายได้เสริมกันต่อครับ หลังจากที่เราตั้งราคาได้อย่างชาญฉลาดแล้ว สิ่งต่อไปที่พ่อค้าที่ดีต้องทำคือการอยู่รอด ในเรื่องสาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศ การเดินทางของลอเรนซ์เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งการถูกโกงจากพ่อค้าคนอื่น การปั่นราคาตลาด หรือแม้แต่การแทรกแซงจากอำนาจทางศาสนา การจัดการความเสี่ยงจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเงิน แต่เป็นการออกแบบแผนชีวิต เพื่อให้อยู่รอดในทุกสถานการณ์ครับ พ่อค้าอย่างลอเรนซ์ไม่ได้เดินทางแค่ด้วยแผนที่และสินค้า แต่เขาเดินทางด้วยข้อมูลครับ เขาทุ่มเทกับการฟังข่าวลือ การทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการวิเคราะห์ว่าตลาดจะตอบสนองอย่างไรต่อเหตุการณ์เหล่านั้น
Okay, and time there.
บทเรียนสู่รายได้เสริม คุณไม่ควรทุ่มเทเวลาหรือเงินลงทุนทั้งหมดไปกับแพลตฟอร์มเดียว หรือลูกค้ารายเดียว นี่คือการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพา การที่คุณได้ยินข่าวว่าแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังมีปัญหา หรือได้ยินว่าคู่ แข่งกำลังจะเข้ามาในตลาดที่คุณทำงานอยู่
Go forth and seek your destiny.
นี่คือข่าวลือที่คุณต้องนำมาวิเคราะห์และออกแบบแผนรับมือทันที
I will not fail.
การใช้หลักการผังข้อมูลที่เราคุยกันไปในตอนที่แล้ว ก็เพื่อช่วยให้คุณวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น อะไรคือสัญญาณเตือน อะไรคือโอกาสใหม่ การรู้เรื่องเหล่านี้คือความได้เปรียบเฉพาะทางของคุณครับ ลอเรนซ์ไม่เคยเชื่อใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่เคยมีเงินทั้งหมดอยู่ในที่เดียวครับ ในโลกการเงินของเราเราเรียกว่า การกระจายความเสี่ยง แต่สำหรับฟรีแลนซ์หรือนักสร้างสรรค์ มันคือการออกแบบแผนสำรอง หรือแผนฉุกเฉิน contingency plan แผนสำรองทางการเงิน เมื่อรายได้เสริมเข้ามาให้แบ่งเงินเข้าบัญชีอย่างน้อย สาม ส่วนทันทีครับ เงินทุนหมุนเวียนหรือภาษี ส่วนนี้ต้องมีไว้สำหรับค่าใช้จ่ายทางธุรกิจและหน้าที่พลเมือง เงินเก็บสำรอง ส่วนนี้เป็นกรอบป้องกันการสูญเสีย หากลูกค้าชิ่งหนี หรือรายได้ติดขัดกระทันหัน เงินลงทุนต่อยอด ส่วนนี้ใช้เพื่อพัฒนาทักษะ หรือซื้อเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อให้คุณก้าวไปสู่ Next Level Life ครับ การทำแบบนี้เหมือนกับมีทางหนีฉุกเฉินในทุกเมืองที่ลอเรนซ์เดินทางไปทำให้เขาสามารถเผชิญหน้ากับความผันผวนของตลาดได้โดยไม่ล้มทั้งยืน
Okay, and time there.
ในส่วนต่อไปเรามาสรุปบทเรียนสำคัญ และมอบภารกิจให้คุณได้ไปลงมือปฏิบัติจริงกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการเดินทางเข้าสู่โลกการค้าขายกับเทพหมาป่าผู้ชาญฉลาด เราได้เรียนรู้แล้วว่าการสร้างรายได้เสริมที่มั่นคงนั้น
Go forth and seek your destiny.
ไม่ได้มีแค่เรื่องของการทำงานหนักเท่านั้น
I will not fail.
แต่คือการทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์ และการเงินเฉพาะทาง ให้เราสรุปบทเรียนสำคัญจากวันนี้ เพื่อนำไปติดตัวในการสร้างชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นใน Next Level Life Upwards ครับ หนึ่ง. มูลค่าที่แท้จริง จงอย่าลดค่าความสามารถของตัวเองเหมือนเหรียญที่ถูกลดความบริสุทธิ์ การตั้งราคาที่ยุติธรรมและกล้าหาญเป็นการส่งสัญญาณให้ตลาดรับรู้ว่า งานของฉันมีคุณภาพสูง ซึ่งจะดึงดูดลูกค้าที่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ สอง ชื่อเสียงคือกำไร จงสร้างชื่อเสียงให้เป็นทรัพย์สินที่หมุนเวียนได้ การส่งมอบงานที่ยอดเยี่ยมและเกินความคาดหวัง คือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตการทำงานอิสระของคุณ ชื่อเสียงที่ดีจะช่วยเจรจาต่อรองแทนคุณในอนาคต สาม การจัดการความเสี่ยงคือการอยู่รอด จงอย่าทุ่มทุกสิ่งไว้ที่ตะกร้าใบเดียว จงใช้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เฉพาะทางของคุณ เป็นเกราะป้องกัน และออกแบบแผนสำรองสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ เพื่อเป็นการนำบทเรียนเหล่านี้ไปปฏิบัติจริง ผมขอฝาก สาม ภารกิจให้คุณนำไปทำในสัปดาห์นี้ครับ ภารกิจที่ หนึ่ง รายการเหรียญบริสุทธิ์ จงเขียนรายการ สาม ทักษะเฉพาะทางที่คุณสามารถนำไปสร้างรายได้เสริมได้ โดยกำหนดราคาให้สูงกว่าที่คุณคิดไว้ตามจริงอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อท้าทายความกล้าหาญในการตั้งราคาของตัวเอง ภารกิจที่ สอง บัญชี สาม ส่วน เมื่อได้ รับรายได้เสริม
Go forth
ครั้งต่อไป
and seek your destiny.
ให้แบ่งเงิน เข้า บัญชีสามส่วนตามที่เราได้พูดคุยกันทันที
I will not fail.
คือ ทุนหมุนเวียน ภาษี เงินเก็บสำรอง และเงินลงทุนต่อยอด เพื่อฝึกวินัยในการจัดการความเสี่ยง ภารกิจที่ สาม แหล่งข่าววงใน จงหาแหล่งข้อมูลหรือกลุ่มชุมชนที่คุณสามารถรับรู้ข่าวสารความผันผวนในตลาดงานของคุณได้ เช่น ข่าวการเปลี่ยนแปลงแพลตฟอร์ม อัตราค่าจ้างในอุตสาหกรรม เพื่อให้คุณไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเดินทางสู่โลกพ่อค้าผู้ชาญฉลาดในโลกสมัยใหม่ กับรายการ Next Level Life Upwards ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และแบ่งปันตอนนี้ให้กับเพื่อนที่กำลังหาทางยกระดับชีวิตของตัวเองครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการค้าขาย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ